มองว่าทำได้ไหม
โอ้ มันไม่มีอะไรจะทำไม่ได้ค่ะ มันทำได้ทั้งนั้นนะคะ การวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลนะคะ ในสังคมประชาธิปไตย มันก็วิจารณ์ได้ แล้วเรื่องที่คุณโน้ตอุดมพูดในเดี่ยวก็ ไม่ได้ ก็ปกติมากอ่ะเขาพูดในสภากันหนักกว่านี้อีก เขาพูดในที่ชุมนุมกันหนักกว่านี้ไม่รู้กี่ร้อยเท่าพันเท่า อันนี้ก็เป็นการแซวเบาๆด้วยซ้ำแล้วสิ่งที่พูดก็เป็นเรื่องจริงทั้งนั้น ถ้าวิจารณ์ไม่ได้ก็เป็นเกาหลีเหนือสิคะ ใช่ไหมทำไมจะต้องมีปัญหาด้วยกับเรื่องแค่นี้
ส่วนตัวมองว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่า คุณโน้ตก็เหมือนวิจารณ์มาทุกรัฐบาลเลย
ใช่ แล้วเขาจะวิจารณ์ทุกรัฐบาล หรือเขาจะเว้นที่จะไม่วิจารณ์รัฐบาลไหน มันก็เป็นสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นของบุคคลคนหนึ่งอ่ะ มันก็ถูกคุ้มครองด้วยรัฐธรรมนูญนะในหมวดเรื่องสิทธิเสรีภาพ ถ้ามันไม่ได้เกินขอบเขต ถ้ามันไม่ได้ ก็ไม่ได้มีความผิดอะไร ก็ยังสงสัยเลยว่าทำไม ต้องมีปฏิกิริยาอะไรกันเป็นดราม่าอะไรกันขนาดนี้ มันธรรมดามาก
ทีนี้ค่ะเหมือนสังคมเหมือนก็แตกความเห็นออกเป็นสองฝ่ายยิ่งจะสร้างความขัดแย้งเกิดขึ้นในสังคมไหมคะผอ.เลย
สังคมมันขัดแย้งมาอยู่แล้ว <laughs> มันขัดแย้งแบบร้าวลึกยาวนานมาเป็นสิบสิบปีแล้วนะคะ ตั้งแต่เหตุการณ์รัฐประหารปี 49 ก็ขัดแย้งแบ่งเป็นสีเสื้อ เราก็เห็นอยู่แล้ว มันเป็นธรรมดา แล้วก็การที่จะลดการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแบบนี้มันก็จะทำได้ด้วยการเลือกตั้งใหญ่ครั้งต่อไปด้วย แล้วก็เคารพนะคะ ใครได้เสียงมากกว่าก็ต้องเคารพเสียง คะแนนของการเลือกตั้ง แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ต้องยอมรับ แล้วก็ไม่ต้องออกมาป่วนอะไรมากมาย แต่คือออกมาแสดงความคิดเห็นได้เฉยๆ แต่ว่าจะมาแบบ shutdown Bangkok จะไปปิดสนามบิน จะไป ปิดกั้นคูหาเลือกตั้งขโมยหีบบัตรอะไรอย่างเงี้ยมันไม่สมควรเกิดขึ้นอีกนะคะ ถ้าเกิดรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งทำให้ผิดหวังไม่ได้ทำตามนโยบายก็ ค่อยลงโทษด้วยการเลือกตั้งครั้งใหม่ ง่ายๆ อันนี้คือหลักเกณฑ์พื้นฐาน
ค่ะทีนี้ค่ะทางพี่เจี๊ยบอยากจะฝากอะไรถึงผู้มีอำนาจไหมเพราะว่า ตัวของท่านนายกเองคนที่ถูกวิจารณ์อาจจะไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้แต่ว่ามันก็มีเหมือนองค์คาพยพที่แบบพยายามที่จะไปดำเนินคดีกับคุณโน้ตอุดมอะไร
ใช่ ตัวเจ้าตัวอาจจะไม่ได้พูดแต่ก็ให้ริ้วล้อใกล้ตัวนะคะ เช่นฝ่ายกฎหมายนะคะ หรือ ไม่พูดชื่อก็ได้นะคะ ก็ไปฟ้องร้องประชาชนที่วิพากษ์วิจารณ์เป็นลุกเป็นร้อยๆคดีแล้วไปดูได้เลยค่ะ ที่สน.นางเลิ้งนะคะ ก็ฝ่ายกฎหมายของคุณประยุทธ์นะคะ ก็ไปฟ้องเป็นคดีปิดปากประชาชนที่วิพากษ์วิจารณ์ตัวเองนะคะ
ค่ะส่วนตัวอยากฝากอะไรถึง
คนแบบนั้นมีค่าอะไรที่จะต้องฝากค่ะแล้วก็เขาก็ฝากเขาไม่เป็นคนไม่ได้รับฟังปิดหูปิดตาตัวเองอยู่แล้วค่ะเราลงโทษเขาได้ด้วยการเลือกตั้งครั้งต่อไปลงโทษผู้นำเผด็จการสืบทอดอำนาจ ด้วยปากกาในคูหาเลือกตั้งเป็นเรื่องที่ดีที่สุดสำหรับเวลานี้นะคะก็ไม่มีค่าอะไรที่ต้องพูดถึงแล้วนะด่ากันมา4 ปีแล้วด่ากันมาขับไล่กันมา มีคดีความเยอะแยะเห็นน้องๆต้องติดกำไล EM นะคะก็เหมือนโซ่ตรวนแห่งยุคสมัยนั่นแหละนะคะก็เอามาล่ามคนที่เห็นต่างแล้วตัวเองก็ไม่เคยลงไปเจอสภาพที่มันจริงอ่ะการชุมนุมก็ไม่เคยลงไปคุยกับพวกเขาว่าพวกเขาต้องการอะไรก็ลอยตัวนะคะโดยใช้กลไกองค์กรอิสระปกป้องตัวเองโดยการให้ข้อมูลเท็จ โดยการมี I.O. มีการหลาย ๆ อย่างค่ะก็เอาเป็นว่าสรุปว่าคุณประยุทธ์ไม่ได้มีค่าอะไรสมควรที่จะต้องพูดถึงแล้วในวันนี้นะคะเรามองไปข้างหน้า มองไปข้างหน้าที่จะมีรัฐบาลที่เป็นฉันทามติของประชาชนแล้วก็มาร่วมกันฟื้นฟูประเทศฟื้นฟูซากปรักหักพังที่คุณประยุทธ์ได้ทำทิ้งไว้กับประเทศนี้8 ปีที่ผ่านมาค่ะ
พี่เจี๊ยบหนูขอถ่ายภาพนิ่งไปหน่อย อ๋อ น้องเขาจะเซลฟี่